หัวข้อการเล่าเรื่องเนี่ยเป็นหัวข้อที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ใครที่มาปั้นช่องมาสร้างตัวตน นอกจากการที่เราจะรู้จักคอนเทนต์แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จักว่าการเล่าเรื่องของเราเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะชื่นชอบและได้ประโยชน์เรื่องเล่าของเรา แล้วก็ให้ชวนให้เพื่อนติดตามได้อย่างไรนะคะคนที่จะมาติดตามเราเขาจะมารับประโยชน์จากเราค่ะ เราก็อาจจะต้องค้นหาว่าเราเนี่ยจะให้ประโยชน์อะไรต่อเพื่อนๆบ้างนะคะช่องสร้างตัวตนแล้ว แต่ว่ายังมีปัญหาในเรื่องของเล่าเรื่องยังไม่เป็นนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตแนะนำหนังสือไปด้วยนะคะ เพราะว่าหนังสือเหล่านี้ค่ะ จะเกิดทำให้เราพัฒนาทักษะในเรื่องของความกล้าหาญความมั่นใจในตัวเองในการเล่าเรื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นหนังสือภาษาโปรแกรมสมองที่เราควรจะพูดกับตัวเองบ่อยๆนะคะ ภาษาแห่งการพัฒนาทักษะของเรา สวัสดีจ้ะ ภาษา ก็จะเป็น แล้วก็มีเก้าอี้ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เก้าอี้ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆด้วย เป็นหนังสือ NLP นะคะ ที่แนะนำ เอาหนังสือก็แล้วกัน เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทีสุภัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่มาปั้นช่องสร้างตัวตนนะคะ เคยเข้ามาครั้งแรกไหมคะ สวัสดีค่ะ เคยเข้ามาพูดคุยแล้วก็นั่งฟังกันไหมคะ ช่องนี้นะคะน้องจะเล่าเรื่องแล้วก็แบ่งปันในเรื่องของศาสตร์ทักษะโปรแกรมสมอง ศาสตร์แห่งความสำเร็จ การรูปแบบความคิดและอารมณ์ การเข้าใจอารมณ์ตนเอง การจัดการสภาวะที่เราไร้สติ แล้วก็ทำให้มีสติ มีที่ยืนในตัวเอง แล้วกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น กลับมารู้จักตัวเองนะคะเขาจะมีความมั่นใจในตัวเอง มีพลังความนับถือตัวเอง เราต้องรู้จักตัวของเราเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงการเล่าเรื่องนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงการเล่าเรื่อง มารู้จักตัวเองก่อนค่ะว่า การรู้จักตัวเองเนี่ยมันเป็นคำที่ง่ายๆนะคะ แต่น้อยคนมากๆเลยที่จะรู้จักตัวเรา ทำไมเราต้องรู้จักตัวเรา เพราะการปั้นคอนเทนต์ การปั้นช่องอะค่ะ มันต้องปั้นช่องในรูปแบบที่เป็นตัวเราจริงๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้มาทางสายขายนะคะ การสร้างช่องออนไลน์หรือว่า TikTok เนี่ยหนึ่งถ้าเรามาทางสายขายเราไม่ต้องรู้จักตัวเราก็ได้ แต่เราต้องรู้จักสินค้าและต้องรู้จักกลุ่มลูกค้าของเราว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใคร ใครจะซื้อสินค้าของเรา 2 ค่ะ ถ้าเรามาในสายของสร้างตัวตนนะคะ ไม่ได้มาในสายขายจ๋าเนี่ย เราจะต้องรู้จักตัวเองและรู้จักคำว่าคอนเทนต์ด้วยนะคะ คอนเทนต์ก็คือทำคลิปวิดีโอ ภาพนิ่งคำคมหรือสิ่งที่เราจะผลิตและนำเสนอเพื่อนๆในโลกของออนไลน์นะคะอันนี้ประเภทคำว่าคอนเทนต์อันที่3ก็คือเราต้องรู้จักเรื่องเราเรื่องของเราเนี่ยค่ะว่าเรื่องของเราเนี่ยค่ะว่าเรื่องของเราเนี่ยมันน่าสนใจยังไงอะไรเราจะค้นหาอะไรล่ะในชีวิตของเรามีเรื่องเยอะมากค่ะหลายเรื่องมากเลยเรื่องของเราเนี่ยค่ะว่าเรื่องของเราเนี่ยมันน่าสนใจยังไงอะไรเราจะค้นหาอะไรล่ะในชีวิตของเรามีเรื่องเยอะมากค่ะหลายเรื่องมากเลยที่ทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักกับเพื่อนๆได้มากขึ้นด้วยนะเมื่อเรามีโอกาสในการที่ทำให้เพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆก็จะมีโอกาสในการเข้ามาดูสินค้าของเราด้วยเช่นกันนะคะ ในโลกของออนไลน์ยุคนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพื่อน ถ้าใครที่กำลังตกงานนะคะกำลังตกงานก็ลองเข้าสู่โลกของออนไลน์ดูแต่ว่าเราอย่าไปหลงไหลหรือว่ามัวเมากับมันนะคะเราจะต้องมีการจัดวางเวลาอย่างสวยงามด้วยไม่งั้นเนี่ยชีวิตของเราก็จะถูก ออนไลน์เนี่ยเบียดนะคะดูดไปเลยชีวิตของเราก็จะไม่มีอิสระด้วยเช่นกันนะคะเอาล่ะนะคะในเทคนิคของการเล่าเรื่องเนี่ย เล่าง่ายๆก็คือ1ค่ะเราต้องเข้าใจตัวเราว่าเราเป็นใครมีอาชีพอะไรนะคะแล้วก็มีความสามารถมีความชอบเรื่องอะไรบ้างสมมุติเรามีอาชีพอิสระของเราอาชีพอิสระเนี่ยเราสามารถเอามุมของอาชีพอิสระนั้นมานำเสนอให้กับเพื่อนๆในโลกของออนไลน์นั้นรู้จักเราได้อย่างไรอาชีพอิสระนั้นๆเรามีจุดแข็งหรือว่าข้อดีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะแบ่งปันหรือเล่าเรื่องเป็นภาพเล่าเรื่องเป็น เหตุการณ์เล่าเรื่องเป็นประสบการณ์ต่างๆนานาค่ะเราก็โพสต์แล้วก็ทำคลิปวิดีโอจากนั้นค่ะเมื่อเราทำคลิปวิดีโอไปสักประมาณ20คลิปเนี่ยช่องของเราก็จะมีความชัดเจนนะคะในการปั้นช่อง เราจะต้องทำให้เป็นช่องที่ทิศทางเดียวกันด้วยนะเช่นเราจะทำภาคการเกษตรเราจะทำการกีฬาเราจะทำเรื่องสุขภาพเราจะทำเรื่องจิตวิทยาเราจะทำเรื่องความสวยงามหรือเราจะทำช่องเรื่องใดๆให้ไปค้นหาหมวดหมู่มานะคะเพราะว่าไอ้เจ้า TikTok เนี่ยเขาก็จะมีหมวดหมู่ตอนที่เราตั้งค่าช่องอะค่ะเขาจะมีหมวดหมู่ ประเภทของช่องเราว่าเราจะเป็นหมวดหมู่อะไรหมวดหมู่ขายหมวดหมู่การสาธิตทดลองหมวดหมู่การศึกษาหรือหมวดหมู่สุขภาพหมวดหมู่แม่และเด็กอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าเราตีโจทย์เราได้เราก็ไปคลิกไอ้ตรงหมวดหมู่การตั้งค่าช่องอะค่ะมันก็จะนำส่งคลิปของเราไปยังกลุ่มคนนั้นๆด้วยนะ ข้อที่1ไปแล้วนะคะเมื่อเรารู้ค่ะว่าเราจะมา เราเป็นใครเราจะมาปั้นช่องเรื่องอะไรจากนั้นเราก็ตั้งค่าช่องนะคะจากนั้นค่ะอันที่3เราผลิตคลิปให้เป็นทิศทางรู้สึกว่าเราชอบมันไหมหรือเรายังมีความรู้สึกว่าไม่ชอบมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกับอาชีพนายหน้าออนไลน์หรือเปล่านะคะเป็นเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความรู้ไม่มากพอหรือความพยายามไม่มากพอหรือเป้าหมายของเราค่ะไม่ได้เป็นเป้าหมายที่มันท้าทายมากนักนะคะ แล้วนะคะเพื่อนๆบางทีเนี่ยการฝึกฝนชั่วโมงบินของเรายังไม่มากพอด้วยซ้ำและทำให้เราเกิดความท้อง่ายด้วยนะคะทีนี้เรามาเข้าในเรื่องของทักษะวิธีการพูดหรือวิธีการเล่าเรื่องนะคะหลายคนค่ะทักถามมาถามว่า โค้ชคะถ้าเราจะพูดแสดงออกหรือ เล่าเรื่องแต่ปัญหาก็คือเราพูดไม่ชัดนะคะปัญหาก็คือเราพูดไม่ชัด2เรายังไม่กล้า3เรายังยอมรับเสียงของเราไม่ได้หรือว่าเรายอมรับหน้าของเราไม่ได้นะคะบนหน้ากล้องเนี่ยเราทำยังไงดีนะคะเบสิกพื้นฐานเลยน้องมักจะใช้คำแนะนำแบบนี้ค่ะก็คือให้เราอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆง่ายๆข้อที่1ข้อที่1ก่อนข้อที่1ก็คือเอาหนังสือมา1เล่มนะคะหนังสือที่เราชอบเป็นหนังสืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงค่ะคนที่ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้แสดงออกหรือไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกสมองในส่วนของผลิตภาษานะคะสมองในส่วนของการสั่งการปากสมองในส่วนของการสั่งการปอดเนี่ยนะคะเขาจะไม่สามารถที่สั่งการได้อย่างรวดเร็วดังนั้นเขาก็จะมีการ ติดขัดในเรื่องของการพูดบ้างนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวิธีการที่เราเอาหนังสือมาสักหนึ่งเล่มแล้วก็อ่านนะคะวันละประมาณ 5-10 นาทีหรือ 5 หน้าก็ได้นะคะน้อยกว่านั้นได้ไหมได้ค่ะสำหรับเรานะคะ น้อยกว่านั้นก็ได้แต่ถ้า 5 หน้าเนี่ยมันจะฝึกในเรื่องของการใช้กล่องเสียงฝึกสมองในการบังคับระบบประสาทในส่วนของการอ้าปากการหุบปากการ กระดกลิ้นสำหรับอักขระบางตัวนะคะการเปล่งเสียงการใช้พลังเสียงการ control กล่องหลอดเสียงการ control การหายใจการใช้จังหวะหยุดจังหวะพูดนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของความกล้าหาญมากขึ้นนะคะทีนี้ค่ะเราก็มาอ่านหนังสือนะคะ ประมาณสักอย่างน้อย 5-10 นาทีในแต่ละวันนะคะเพื่อที่จะให้เสียงออกมาจากกล่องเสียงเราแล้วเราจะมีความคุ้นชินคุ้นเคยใบหน้าของเราข้อที่2เมื่อเราฝึกอ่านหนังสือเพื่อที่จะฝึกสมองในเรื่องของการควบคุมการขยับปากการใช้มุมมองของสมองของเราไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามมันจะทำได้รวดเร็วมากขึ้นบางคนคิดเร็วแต่พูดช้าและบางคนพูดช้านะคะแล้วก็คิดช้าด้วยมันก็ต้องฝึกนะคะอันที่1พอเราฝึกในเรื่องของการอ่านแล้วบางคนก็บอกว่าโค้ชคะอย่างเช่นน้องอัสมาเนี่ยฝึกแค่3วันเองนะคะฝึกแค่การอ่าน3วันเองนะน้องอัสมาเนี่ยไม่กล้าพูดแล้วก็พูดอยู่ในลำคอไม่กล้าที่จะตัดสินใจคือไม่มีตัวตนเลยนะคะอันนี้เคสที่ยกตัวอย่างจากการอ่านหนังสือแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะคะพอน้องเขาอ่านหนังสือเนี่ยจากที่เดินหลังค่อมนะคะ จากที่เดินหลังค่มหลังโกงเนี่ยก็เขาบอกว่าพออ่านไป3วันนะคะพี่น้องรู้สึกว่ายืนตัวตรงยืนตัวตรงขึ้นแล้วมีความกล้าหาญมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าได้ยินเสียงตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะในแต่ละวันเนี่ยน้องเขาไม่พูดกับใครในบ้านเลยนะคะไม่ค่อยพูดกับใครในบ้านเพราะเป็นแม่บ้านธรรมดากว่าจะเจอผู้คนก็ต้องเจอสามีกลับมาหรือเจอลูกกลับมาเพราะฉะนั้นชาวแม่บ้านต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านเนี่ยทักษะในเรื่องของการพูดการอ้าปากการควบคุมต่างๆเราก็จะติดขัดด้วยดังนั้นการอ่านหนังสือวันละประมาณ 5-10 นาทีก็จะทำให้มีการฝึกสมองมีการฝึกการควบคุมมีการฝึกในเรื่องของภาษาคิดภาษาพูดให้สอดคล้องไปด้วยนะคะเริ่มต้นจากการอ่านหนังสืออันที่2ค่ะเพิ่มความมั่นใจด้วยการออกกล้องด้วยการอัดคลิปวิดีโอค่ะคลิปวิดีโอตอนแรกเราอาจจะยังไม่ต้องไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆใช้มือถือของเรานี่แหละอัดตัวเราอัดภาพของเราค่ะแล้วก็พูดแนะนำตัวเองอาจจะ อ่านหนังสือนะคะแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอสักประมาณ3นาที5นาทีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง10นาทีทีนี้ค่ะให้เรามาดูข้อที่3นะคะให้เรามาดูคลิปนั้นๆซ้ำๆบ่อยๆเพื่อที่จะอะไรคะเพื่อที่จะให้เราค่ะคุ้นชินกับคลิปวิดีโอและเสียงของตัวเองแล้วอันที่4เรามาปรับปรุงค่ะว่าการที่เรา พูดคุยในคลิปวิดีโอนั้นน่ะมันพูดช้า เกินไปเร็วเกินไปอักขระไม่ชัดอ้าปากยังไม่ได้ยังพูดคลุมเครือนะยังพูดเหมือนกับว่าพูดในลำคอคนฟังก็ไม่เข้าใจเราเองก็ฟังไม่เข้าใจทีนี้พอขั้นตอนที่4แล้วขั้นตอนที่5ค่ะ เรามาพัฒนาในเรื่องของทักษะการพูดทั้ง4ข้อข้อ1นะคะย้อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะข้อที่1นะคะ มีโทรศัพท์เข้าข้อที่1นะคะฝึกอ่านหนังสือวันละ 5-10 นาทีสำหรับคนที่มาฝึกพูดนะคะข้อที่2ให้ฝึกในเรื่องของการพูดโดยการผ่านคลิปวิดีโอ พูดช้าพูดเร็วก็มาฝึกข้อที่3การฝึกอ่านเนี่ยมันจะทำให้เราพูดชัดขึ้นอย่างเช่นอักขระรอเรือลอลิงกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายฮอนกฮูกนะสำหรับคนใต้ก็จะเป็นฮองอฮอนกฮูกงองูก็จะเป็นฮอฮูอย่างเงี้ยค่ะ การไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยเน้นให้เป็นตัวตนของเรานะคะให้เป็นสไตล์ของเราไลฟ์สไตล์ของเราชัดเจนที่สุดนะคะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าใครจะจนจะรวยจะหล่อหรือไม่หล่อจะหน้าตาขี้เหร่หรือใดๆก็ตามถ้าคนคนนั้นสามารถนำเสนอซึ่งตัวตนของเขาจริงๆอะค่ะมันก็จะเป็นภาพจำที่เพื่อนๆในออนไลน์เนี่ยจดจำได้และนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะคะวัตถุประสงค์สำคัญเลยการสร้างตัวตนไม่ได้นำเสนอให้เพื่อนเนี่ยประทับใจในความสวยความหล่อของเราแต่ให้เพื่อนๆจดจำได้ค่ะหลายคนอาจจะใช้ลักษณะการแต่งตัวอย่างเช่นมี น้องคนหนึ่งนะคะทำคอนเทนต์ได้ดีมากๆเลยค่ะเขาจะใส่ชุดยีนแล้วก็ใส่หมวกสีแดงนะคะก็จะบอกกันต่อๆไปเลยค่ะว่าคนคนนี้ค่ะสอนในเรื่องของการทำคอนเทนต์ได้เข้าใจมากๆเลยใส่เสื้อยีนใส่ชุดยีนนะคะแล้วก็ใส่หมวกสีแดงหรือใครที่เป็นลักษณะที่โดดเด่นชัดเจนไม่ซ้ำหน้าใครไม่ซ้ำแบบใครค่ะไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบภาษาถิ่นภาษาใต้ภาษากลาง นะคะหรือคำขึ้นต้นหรือคำแนะนำใดๆก็ตามให้เราค่ะไปค้นหามาว่าเอ้ยเราจะแนะนำตัวยังไงหรืออะไรที่มันจะทำให้เป็นภาพจำของเพื่อนๆที่จดจำเราได้นะคะจากนั้นค่ะเพื่อนๆก็มาฝึกเล่าเรื่องแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีนี้เราจะมาเข้าในหัวข้อของการฝึกเล่าเรื่องค่ะการฝึกเล่าเรื่องเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันยากใช่ไหมคะการเล่าเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องของเรานะคะอาจจะเป็นการเล่าเรื่องหนังสือที่เราเคยอ่านเรามาแบ่งปันค่ะ ฝึกในเรื่องของการจับใจความจับประเด็นสำคัญหรือไปดูข่าวมาเอาไปดูข่าวเนี่ยพยายามอย่าเอาข่าวลบนะคะเพราะข่าวลบเนี่ยมันทำให้พลังงานของเราลดลงเวลาเรามาพูดเรามาไลฟ์สดเนี่ยมันจำเป็นอย่างมากๆเลยนะที่ต้องใช้ความสดใสความร่าเริง energy แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานสูงมากในขณะที่เราจะต้องมาไลฟ์สดนะคะถ้าเราไปดูข่าวลบๆข่าวแย่ๆมาแล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะของการดูข่าวลบแต่มาวิจารณ์หรือมาวิเคราะห์ข่าวให้กับเพื่อนๆอันนั้นก็ได้แต่เราอย่าไปอินกับความรู้สึกแย่ๆกับข่าวเหล่านั้นนะคะเพราะเราจะติดกับไปกับข่าวเหล่านั้นเลยทีเดียวนะคะทีนี้เพื่อนๆที่มาติดตามกลุ่มเราอะค่ะถ้าเราพูดในเรื่องของลบๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มี mindset ที่ลบๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการแบ่งปันอาจจะเป็นข่าวที่ดีหรือข่าวสารบ้านเมืองนะคะ โครงการดีๆของรัฐบาลหรือโครงการดีๆของกรุงเทพหรือประเทศใดๆก็ตามเอามาแชร์และแบ่งปันการเล่าเรื่องแบบนี้ให้เราจับใจความสำคัญนะคะว่า หนึ่งค่ะเราได้ข่าวอะไรมาแล้วข่าวเนี้ยมันรู้สึกกระทบใจเราอย่างไรนะคะถ้าเราสามารถที่จะ แปลงข่าวแล้วถามความรู้สึกตัวเราว่าเราได้อะไรจากข่าวนี้การนำเสนอด้วยมุมมองหรือการวิเคราะห์ตัวเรา วิเคราะห์ข่าวนั้นด้วยตัวเราค่ะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะถ้าเราเป็นคนที่ชอบอ่านชอบติดตามข่าวอยู่สม่ำเสมอการวิเคราะห์นั้นก็จะเป็นวิเคราะห์การเปรียบเทียบข้อมูลที่เราเคยมีมาแล้วก็ข้อมูลใหม่มาเปรียบเทียบแล้วก็ผลิตออกมาเป็นบทวิเคราะห์ที่เพื่อนๆพอฟังแล้วมีไอเดียมากขึ้นนะคะได้สาระดีๆจากการติดตามช่องเรามากขึ้นประเภทนี้เราก็สามารถนำมาไลฟ์สดได้ด้วยเช่นกันนะคะออกมาเล่าเรื่องอย่างไรนะคะทีนี้หัวข้อต่อไปนะคะนั้นประเภทนั้นก็เราสามารถที่จะเอามาเล่าเรื่องได้ประเภทที่2ค่ะเอาจากไหนมาเล่า นอกจากเรื่องของเราแล้วนะคะก็คือประเภทเมื่อกี้ประเภทข่าวสารบ้านเมือง2ประเภทหนังสือที่เราชื่นชอบประมาณว่าเราชอบในหนังสือสไตล์ไหนแล้วสไตล์นั้นเรามามีประโยชน์ต่อเรายังไงเช่นหนังสือการทำครัวหรือเคล็ดลับการดูแลทำความสะอาดบ้านมีพี่คนหนึ่งนะคะชื่อพี่ไก่ค่ะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทหลายบริษัทเลยนะคะตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำพริกปลาร้าน้ำปลาร้ารันจวนนะคะเพื่อนๆอาจจะรู้จักแล้วใช่ไหมมียอดติดตามเกือบจะล้านแล้วล่ะนะคะ พี่ไก่เนี่ยเขาก็จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจหลายบริษัทนะคะแต่ว่าพี่ไก่ก็จะมาเล่าเรื่องแบ่งปันเรื่องเทคนิควิธีการทำความสะอาดบ้านค่ะเพื่อนๆคะแค่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมีเคล็ดลับด้วยนะคะแต่เพื่อนๆหลายคนแม่บ้านหลายคนค่ะไม่รู้อย่างเช่นการดูแลกระเบื้องในห้องน้ำกระเบื้องประเภทไหนควรดูแลด้วย น้ำยาล้างห้องน้ำประเภทไหนกระจกประเภทนี้ควรดูแลแบบไหนการล้างจานในแต่ละยี่ห้อแต่ละลักษณะควรจะดูแล ถ้วยชามแบบไหน ช่องของเขานะคะดังมากเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รายละเอียดที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ใจค่ะแต่ด้วยว่าพี่ไก่เนี่ยได้ถูกเลี้ยงดูมากับคุณย่ากับคุณแม่ที่หัวโบราณหน่อยเขาก็เลยเอาความโบราณเนี่ยมานำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นให้กับช่องใน TikTok ได้รับรู้ทีนี้ค่ะเขาก็มีความนิยมมากเลยนะแม่บ้านหลายคนได้ทักทายเพื่อไปถามว่าทำความสะอาดยังไงจัดที่นอนยังไงดูแลเสื้อผ้าให้ใหม่ยังไงดูสิคะเป็นเรื่องง่ายๆแต่คนหลายคนสนใจค่ะช่องของเขาก็ดังมากเลยพอเขาสามารถที่จะเล่าเรื่องแบบนี้มีคนโต้ตอบมีคนซักถามช่องนี้มีค่า engagement ที่เยอะมากๆดังนั้นค่ะ TikTok จึงนำส่งคลิปของเขาไปยังกลุ่มแม่บ้านเยอะมากค่ะจากนั้นผลิตภัณฑ์ของแม่ไก่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของพี่ไก่เนี่ยก็คือ น้ำยาทำความสะอาดบ้านน้ำยาทำความสะอาดพื้นซึ่งมียอดขายเยอะมากๆเลยนะน่าอัศจรรย์ค่ะอันที่สอง พี่ไก่ก็ได้ขายน้ำพริกปลาร้ารันจวนนะคะน้ำปลาร้ารันจวนค่ะก็มีออเดอร์เยอะมากๆด้วยเช่นกันจากนั้นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องครัวเครื่องใช้พี่ไก่ใช้อะไรเนี่ยเป็นต้นแบบทั้งหมดเลยนะคะเขาเรียกว่าเมื่อเราพัฒนาจนตัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์จากเรื่องราวของเราจากเรื่องเล่าของเราแล้วเราหยิบจับอะไรก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นต้นแบบของผู้ใช้สินค้าทั้งหมดหยิบจับอะไรมันสามารถขายได้ทั้งหมดคนนะคะมักจะตามคนที่เขายอมรับแล้วว่าคนเนี้ยมีประสิทธิภาพคนนี้มีคุณภาพการตัดสินใจการเลือกซื้อสินค้าคนนี้ฉันเชื่อคนนี้แล้วพอเราตีโจทย์ว่าเราเชื่อคนนี้แล้วค่ะคนคนนั้นเนี่ย เป็นแบรนด์ให้กับทุกๆยี่ห้อได้เลยนะคะอันนี้คือประโยชน์ของการที่เราเล่าเรื่องในเฉพาะเรื่องที่เราถนัดนะคะทีนี้ในส่วนของการที่เราจะเล่าเรื่องส่วนตัว ที่เราจะเล่าเรื่อง storytelling ได้อย่างไร พี่น้องแบ่งโครงสร้างของการเล่าเรื่องแบบนี้นะคะ เล่าเรื่องของเราเนี่ยมันจะมีเรื่องต้น คือการแนะนำตัวเค้าโครงเรื่องนะคะกลางเนื้อหารายละเอียดเรื่องและจบท้ายค่ะ call to action เรื่องเล่านี้ให้ประโยชน์ต่อคนฟังอย่างไง แล้วก็เรื่องเล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่ธุรกิจของเราได้อย่างไรนำไปสู่การที่เราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามได้อย่างไรนะคะอันดับต้นค่ะโครงสร้างของต้นเรื่องเนี่ยเราแนะนำตัวแล้วก็บอกเขาว่าเรามีความคิดมี mindset หรือมีบุคลิก หรือมีอาชีพอะไร อาชีพเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรและทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีอะไรบ้าง ที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ถ้าเราแชร์ลิงออกไป เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากเรา คนที่มีประสบการณ์ร่วมกันก็จะมาคุยกับเราในไลฟ์นะคะ หรือว่ามาเป็นผู้หนึ่งที่ติดตามเรา คนที่ติดตามเราก็คือคนที่มีประสบการณ์ร่วมกัน หรือคนที่กำลังหาประสบการณ์แบบที่เรามีประสบการณ์นั้นนะคะ อันดับแรกเนี่ยในช่วงต้นค่ะ เราก็เล่าเรื่องว่าเราเป็นอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรมี mindset มีมุมมองของความคิดเรื่องต่างๆ นั้นอย่างไรนะคะไม่ต้องกลัวว่าคนจะไม่ชอบ เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้ชอบเราทุกคนอยู่แล้วในโลกของออนไลน์ มีเฉพาะกลุ่มคนบางคนเท่านั้นนะคะที่ชื่นชอบเรา ดังนั้นพอตอนช่วงกลางค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราสามารถที่จะเสนอให้กับเพื่อนๆได้นะคะว่าเราทำอะไรมีความคิดอะไรถึงได้มาสร้างตัวตนบนออนไลน์ แล้วก็เราเนี่ยทำอาชีพในบนออนไลน์ยังไง บางคนก็ขายกาแฟ บางคนก็ขายครีม บางคนก็ทำ Affiliate Marketing ของบริษัทใด ๆ ก็ตามนะคะ แล้วพอตอนท้ายเราได้ทำในสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกว่ายังไง แล้วเราเอาอะไรมาแบ่งปันนะคะ